ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นนะคะ ซึ่งท่านก็
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ปาณาติปาตา
ทุเรวาสันติเกวาตเทกะชังอภิสัญโย
หิตวา
อภิสังกิปิตวายังโพ
สังกหิเตนะอสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิตังสังกหิเตนะสังกหิตังอสังกหินาวิ
ปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุต ชปัญญาติโยขันธปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคลปัญญาติกิตาวตาโภครานังโภคลปัญญาติโสมปธัมโมอภมปธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนา โกตระโมภโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโน
ถึงนะครับก็จะเอ่ยถึงในโอกาสต่อไปนะครับ ในลำดับนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับก็กำลังในด้านบนบ้านข่าวนะครับ เจ้าภาพก็กำลังส่ง ขอบคุณแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ขึ้นเคารพศพแล้วก็แสดงความอาลัย ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมที่บ้านขาวนะครับ ก็รออีกสักครู่หนึ่งครับ และก็ขณะเดียวกันท่านยังอยู่บริเวณงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกก็ดีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วก็รับประทานอาหารที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยทั้งสองจุดเลยครับ ทั้งด้านนอกและก็ด้านในบ้านขาว พร้อมทั้งมีเครื่องดื่มเป็นน้ำดื่มบริการทุกท่านนะครับ โดย มวลสมาชิกพนักงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งก็นำโดยท่านผู้บริหารคือท่านนายกบริการดูแลความเรียบร้อยบริการประชาชนทุกวันก็คือ เทศบาลตำบลบางเมืองครับ ท่านนายกก็นำทีมงานทั้งรองนายก แล้วก็สมาชิกแล้วก็พนักงานของเทศบาลตำบลบางเมือง ดูแลความเรียบร้อย แล้วก็บริการน้ำดื่มให้กับประชาชนที่มา
ชัยณรงค์เดชและท่านกำพลตันสัจจาเป็นอย่างสูงค่ะ